วันนี้จะมาลองปืน เอ็ก เอ็ม เอ เอ็ก เอ็ม แปด นั่นเอง อ่า ทีมผมมีคนดังมาครับ ประยุทธ์มาว่ะ <laughs> ประยุทธ์มาว่ะ คอยดูครับ ไอคนนี้จะโหดแค่ไหนนะฮะ ประยุทธ์มาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเอไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเลยแม่งขึ้นแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยเนี่ยเกือบเกือบซวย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 มาเอหน่อยมาเอหน่อยระเบิดตกเอเฮ้ยกดระเบิดไม่ได้ ซี โอ ดรอป เอ ซี โฟ ดรอป เอ ครบเวอร์ซีโฟโอ้ยเฮ้ยยิงได้นะเนี่ยดี
Defend the target. Okay, move out.
เพื่อนตายแล้ว
Elong, elong, elong. Elong.
ដល់ពីរនាក់មែន
Mission success.
รวดยอด
Let's do this.
อ่ำฮิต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 
កន្លែងខ្ញុំវិញ
เครื่องไข่แล้วล่ะมั้ง
ដាក់លោឈាម
ผมต้องบอกว่าผมเล่นวางระเบิดไม่ค่อยเก่งนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับมาแล้วครับหนึ่งคน
Big, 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 big.
Enemy ฮีโร่
Ni pecah pula. Aduh.
ฟอนเอ ซีโฟตกบี
Mid, mid.
บี
Enemy.
Mission success. Destroy the target.
บุกแบบระห่ำระห่ำเลยดีกว่าไปบุกเข้า เอ ข้างบนเลยดีกว่าไป ตรงนี้มีคนเปล่าว่าระเบิดไปก่อนแล้วกันนะ มาแบบหน่วยชิวหน่วยชิวโอ้โหหน่วยชิวเลย <laughs> หน่วยชิวล่วงไปเลยหน่วยชิวกู ไม่ทันระวังจริงครับเมื่อกี้นี้ เอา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 เพื่อนโดนระเบิดตัวเองมันน่ะ เนี่ยปาระเบิด เอาไอ้คนวางตายเลย วันนี้หล่นๆแล้วเนี่ย
Back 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 B.
เหี้ยตาลายวะแม่ง บีบีบี
ចង្រៃអស់គ្រាប់អីណា ភ្លេចបញ្ចូលគ្រាប់ភ្លេចមើលគ្រាប់
มันอะไรวะ
បាន
Mission failed. Match point. Go, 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 go.
Go A go A Bomb set A A second floor A second floor
อยู่ว่าเอ๋นี่รวยจริงนะเป้ไปซื้อสวนยาง
A second floor A second floor
โอ้รวยจริงกว่าอย่างนี้แหละ
Yes yes yes
Mission success.
เป้ ซื้อสวนยาง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ XM8 ในการรีวิวมินิมินิครั้งนี้นะครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ